เปิดตัวแล้วกับ ไมค์ Wireless ที่สามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์ไม่ว่าจะใช้ iPhone Android กล้องหรือ iPad ก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ เท่านั้นยังไม่พอยังมากับ Charging Case ที่สามารถชาร์จเจ้าตัวนี้ไปพร้อมกันได้ด้วย สามารถใช้งานนอกสถานที่ได้อย่างไร้กังวล ราคาแบบจริงดิ เอาจริงดิ ราคาเท่านี้เองเหรอ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าไมค์ตัวนี้มีคุณสมบัติอะไรโดนใจบ้าง ข้อแรกเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็มากับสัญญาณรับเสียงแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะคะ ซึ่งก็เป็นค่ามาตรฐานทั่วไปของไมค์ Wireless ค่ะ รับเสียงได้รอบทิศทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกหงายพลิกคว่ำเนี่ยก็สามารถที่จะรับเสียงได้ชัดเจนค่ะ เข้ามากับไมค์ส่ง สอง รับ หนึ่ง นะคะ ซึ่งหมายความว่าถ้ามีพิธีกร สอง คนก็สามารถพูดคุยกันได้สบายๆค่ะ เจ้าตัวนี้ก็มากับกล่องชาร์จที่จุแบตเตอรี่กว่า หนึ่งพัน มิลลิแอมป์นะคะ เราสามารถที่จะเอาออกไปใช้งานนอกสถานที่ได้แบบแบบไร้กังวลเลย เจ้าตัวนี้นะคะเขามีโหมดตัดเสียงรบกวนด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เสียงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดังรบกวน เราก็สามารถที่จะเปิดโหมดนี้เพื่อตัดเสียงรบกวนรอบนอกให้มันแบบสบายหูขึ้นได้ค่ะ ในส่วนของระยะการรับเสียงนะคะ เขาสามารถที่จะรับเสียงได้ไกลสูงสุดที่ร้อยเมตรเลยค่ะ แบบที่อุปกรณ์เนี่ยหันหน้าเข้าหากล้องนั่นเองค่ะ มากับอะแดปเตอร์ สาม หัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Lightning Type C แล้วก็ ที อาร์ เอส สามจุดห้า ค่ะ สามารถใช้ได้กับทุกอุปกรณ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง Android iPhone หรือว่าจะเป็นกล้องดิจิตอล iPad หรือว่าคอมพิวเตอร์ก็สามารถใช้งานได้ค่ะ มาดูวิธีการใช้งานของเจ้าตัวนี้นะคะว่าเขาทำยังไง กล่องตัวนี้นะคะเขาเป็นแม่เหล็กดูดอุปกรณ์นั่นเองค่ะ เวลาเราหยิบอุปกรณ์ขึ้นมานะคะ แล้ววางไว้ที่เดิมเนี่ยมันจะดูดแบบนี้เลย ขนาดคว่ำและเขย่าก็ยังไม่หลุดเลย ตัวรับสัญญาณอ่ะเขาจะติดมากับตัว ที อาร์ เอส Jack สามจุดห้า แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเปลี่ยนเป็นตัว Lightning นะคะ เราก็ใช้นิ้วโป้งนี้นะคะ ดันเข้ามาแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเสียบเข้าไปให้มันลงร่องนะคะ ให้ร่องมันเข้ากันแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้วไมค์ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีอยู่ สอง ปุ่มด้วยกันนะคะ ปุ่ม power กดค้างไว้ก็จะเป็นการปิดหรือเปิดเครื่องค่ะ แล้วก็ปุ่ม เอ็ม เอส ตัวนี้นะคะ หมายถึงโหมดการรับเสียงนะคะ แบบโมโนหรือสเตอริโอ ตัวส่งสัญญาณ สอง ตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีปุ่มอยู่ทางนี้นะคะ เป็นปุ่มเปิดปิดค่ะ เป็นปุ่ม power เนาะ ก็เหมือนกันค่ะ กดค้างไว้มันก็จะเปิดเครื่อง แล้วถ้าเกิดว่าอยากจะ mute เสียงเนี่ย ก็ให้กดจึ๊กนึงสั้นๆค่ะ ก็จะเป็นการ mute เสียงนั่นเองนะคะ และปุ่มถัดมานะคะ เอ็น อาร์ ตัวนี้มันก็จะมีเครื่องหมายบวกลบ ก็เป็นการเพิ่มระดับเสียงนั่นเองค่ะ เกิดว่าเรากดพร้อมกันอ่ะ ก็จะเป็นโหมดตัดเสียงรบกวนได้ค่ะ และส่วนตัว Dead Cat ตัวนี้นะคะ เขาก็มีวิธีใส่ที่ค่อนข้างง่ายเลยนะคะ ให้หมุนค่ะ หมุนง่ายๆเลยอย่างนี้ ชึบ แล้วก็อย่างนี้ ซื้อของแท้ให้ชัวร์นะคะ ซื้อกับ Digital to Home ค่ะ ก็แดงแบบนี้นะ แล้วก็อย่าลืมสังเกตสติกเกอร์สคบนะคะนำเข้าโดยบริษัท Apogee ค่ะ